เคยไหมกับปัญหาสายชาร์จอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มโต๊ะทำงานไปหมดไหนจะสายชาร์จโทรศัพท์หูฟังนาฬิกาก็ยังต้องชาร์จอีกจะหยิบก็ลำบากสายพันไปมั่วอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดงั้นมาลองดูไอ้น้องตัวนี้ดีไหมกับน้อง Vinko R1 น้องจะเป็นแท่นชาร์จไร้สายแบบ 3 in 1 ที่บอกได้เลยว่าดีไซน์น้องคือสวยจัดๆวัสดุมีความพรีเมียมดูดีวางบนโต๊ะทำงานแล้วคือดูดีสุดๆอะน้อง Vinko R1 สามารถรองรับ fast charge ได้สูงสุดที่ 20 วัตต์สามารถชาร์จได้ทั้งโทรศัพท์หูฟังแล้วก็สมาร์ทวอทช์แบบพร้อมๆกันและที่ชาร์จสมาร์ทวอทช์จะซ่อนอยู่ด้านล่างนะจะใช้ก็แค่ดึงออกมาแล้วเสียบแบบนี้ได้เลยน้อง Vinko R1 จะมาในรูปทรงโคมไฟจิ๋วที่สามารถปรับไฟได้2สีตอนที่ไม่ใช้งานก็สามารถใช้เป็นโคมไฟแต่งโต๊ะทำงานสวยๆได้ด้วยพร้อมแม่เหล็กที่บอกได้เลยว่าแน่นจัดจะปรับเอนโทรศัพท์แนวตั้งหรือแนวนอนแบบนี้ก็ทำได้และตรงตัวที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยยังสามารถปรับเอนได้สูงสุดที่60องศา flexible ในการใช้งานสุดๆเป็น gadget ที่พอมีแล้วก็บอกได้เลยนะว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเพราะพอมีไอ้เจ้าน้องนี่แล้วจากปกติที่ต้องใช้สายอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดตอนนี้ก็เหลือแค่สายเส้นเดียวกับน้อง Vinko R1 ตัวเนี้ยก็สามารถชาร์จทั้งหมดนี้ได้เลยสะดวกจัดๆไม่รกรุงรังไม่วุ่นวายโต๊ะเป็นระเบียบใช้งานง่ายแถมแต่งโต๊ะสวยด้วยนะแถมยังได้ไปเลยกับประกัน2ปีเต็มจุกๆโอ้โหแล้วถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถดูที่ช่องทางธรรมชาติที่หามาให้ได้เลยนะแค่นี้แหละ ไปแล้ว เจอกัน